โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับบิ๊กแมตช์จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลาตีสองตรงนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสจะเปิดปาร์คเดอแปลงรับการมาเยือนของบรูเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับนัดแรกเนี่ยดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ กุมความได้เปรียบครับลุยส์เอนริเก้แม่ถือว่าลูกทีมได้พักมาเต็มๆนะครับเพราะว่าปารีสไม่มีโปรแกรมในเกมลีกหลังจากคว้าแชมป์ลีกเอิงไปแล้วนะครับแต่ว่ามีตัวเจ็บก็คือลูคัสแอกนองเดสปราการหลังตัวหลักคนเดียวครับที่เหลือเนี่ยตัวหลักๆก็ประตูดอนนารุมม่านะครับเกมรับฮาคิมี่ทางซ้ายเป็นเมนเดสเซนเตอร์เนี่ยลูคัสเบราโดปราการหลังชาวบราซิลน่าจะลงเล่นแทนลูคัสจับคู่กับมาคินยอสนะครับส่วนแดนกลางเนี่ยวิตินยาฟาเบียนลุยวาเรนไซเอเมรี่น่าจะลงเหมือนเดิมส่วนแนวรุกลงแน่ๆก็คือคริยันเอ็มบัปเป้กับอุสมันเดมเบเล่นะครับส่วนอีกคนเนี่ยทางซ้ายอาจจะเป็นโคโรมูนี่หรืออีคังอินนะครับเสียบแทนบาโคล่าโดยมีกอนโซโลลามอสก็เป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่ดอร์ทมุนด์เอดินเตอร์ซิกเนี่ยพักผู้เล่นชุดใหญ่เลยครับถึงสิบคนนะครับถ้าไม่นับประตูเนี่ยผู้เล่นเอาฟิลได้พักหมดเลยครับในเกมที่เปิดบ้านถล่มเอาส์บวกมา ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับดังนั้นคืนวันนี้ตัวจริงจะกลับมาประตูเป็นโคเบลเหมือนเดิมครับคู่เซนเตอร์ก็เป็นมัตฮุนเมลกับชาลอตเตอร์เบกนะครับแดนกลางเอมเรชานมาเซลซาบิเซอร์ครับสี่ประสานแนวรุกจะกลับมาเป็นเหมือนนัดแรกนะครับเจรอนซานโชยูเรนบันคาริมอเดเยมีกองหน้าเป็นนิคลาสฟูคลูครับแน่นอนก่อนเกมเขามองฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นต่อแน่นอนนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ย ปารีสต้องชนะเท่านั้นครับชนะหนึ่งประตูต่อเวลาแต่ถ้าชนะถึงสองประตูก็พลิกเข้าชิงส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยขอแค่ผลเสมอ <coughs> ก็จะเข้าชิงชนะเลิศทันทีนะครับแน่นอนก่อนเกมปารีสเป็นต่อ คือพี่เจตดูแล้วเนี่ยเกมแบบนี้น่าจะออกทรงบ้านใครบ้านมันนะครับจะว่าไปปารีสก็พักมาเต็มถังเหมือนกันครับแม้ว่าดอร์ทมุนด์จะพักตัวผู้เล่นแต่ปารีสไม่มีโปรแกรมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเตรียมความพร้อมเพื่อใส่หนักเกมนี้แล้วก็บรรยากาศในปาร์คเดอะแปลงด้วยน่าจะเป็นการเอาคืนครับวัดใจปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะเบียดชนะได้แน่ใน เก้าสิบ นาทีส่วนใครเข้ารอบไปลุ้นอีกทีครับให้เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย